สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Line Rangers นะครับ ก็สี่โมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วอัปเดตกันมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าระบบใหม่ที่เข้ามาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วไปดูว่าเขาจะมีแจกของรางวัลอะไรบ้างนะครับผมมา ผมได้อาการทำการอัปเดตมาแล้วนะครับ อันนี้อยู่กันใน ไอ ดี หลักนะอ่าเกมจะเริ่มอีกครั้ง เอา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเออมีอะไรบ้างนะครับไอห้องทดลองเลียวนาดนะครับส่วนไอระบบบอลลูนเนาะผมเรียกว่าบอลลูนละกันเนาะน่าจะมาอัปเดตหน้าปะเดือนโคลโบหน้าต้นเดือนเนาะบอลลูนแบบ auto นะครับแล้วก็แบบเพิ่มทวีคูณเดี๋ยวมาดูกันเดือนหน้ากันละกันว่าเป็นยังไงเนาะเออเฮ้ยเขาเกมมารับตั๋วห้าชิ้นเยี่ยมนะได้ตั๋วนี่ไง แปรรูปเลียวนาดระดับต่ำเพื่อรับ ลีโอนาร์ดระดับสูงกันเถอะ ว้าว หนึ่งครั้ง หนึ่งร้อย อาร์ สามครั้ง สองร้อย อาร์ ห้าครั้งได้กบ อัลต้านะครับหนึ่งตัวแหละดีจังเลยนะครับ จะได้รับรางวัลเมื่อรับลีโอนาร์ดโซและหลอมลีโอนาร์ดครบหนึ่ง สามและห้าอ๋อก็คือไปหลอมแล้วก็ ไปหลอมอ่ะแล้วก็ผลิตให้ได้อ่ะห้าครั้งใช่ไหม อ่า ถึงก่อนซ่อมบำรุงวันที่ยี่สิบแปดอุ้ยโคโลโบน่าเลยมั้งเนาะอยู่ได้ยันโคโลโบน่านะครับผม เออปิดไป มีอะไรอีกไหม เหมือนจะไม่มีนะครับผมก็ คลิปนี้นะครับมาเดี๋ยวมาอัปเดตเลยทีเดียวนะครับผมได้ตั๋วจากไอ้นี่มาด้วยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมได้ตั๋วจากอา อากิจกรรม Line X กับ Line Ranger เอ้ยไม่ใช่ Line Line Ranger X เกมเศรษฐีนะครับได้มาอีกสิบใบ นะครับนี่อีกหนึ่งใบ อันนี้อีกหนึ่งนะฮะเยอะจังเลย ปั๊บ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหีบของขวัญนี่เดี๋ยวเก็บไปเปิดได้มาอีกห้าตั๋วตอนนี้เรียกว่าได้จะครบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันนะโคลาโบนะ เจอกัน <laughs> บอกเลยว่าเจอกันตัวเยอะแน่นอนนะครับมีสอง ไอ ดี สอง ไอ ดี นี่ไม่มีค่อยเยอะหรอกนะครับน่าจะมีอยู่นิดนึงอ่ะแปดสิบเจ็ดละนะครับเดี๋ยวเล่นเก็บเอาอีกนิดหน่อยน่าจะได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูระบบหลอมกันนะครับที่น่าจะมาในรอบนี้ที่มันน่าสนใจ นี่ไงโอ้โหผมต้องอัพระบบหลอมด้วยเหรอ งี้ผมก็ต้องอัพก่อนดิแล้วค่อยหลอมใช่ไหมมันจะคุ้มเนาะ อ๋อนี่เขาแยกมาเลยทุกคน เฮ้ยเราโอ้ยแจกหกดาวฟรีนะครับ อันนี้เราจะทำก็ต่อเมื่อเราได้พันสี่ใช่ไหม แต่เราไม่มีพันสี่อ่ะเราจะทำยังไงให้มันได้พันสี่ เออ จะอ่าจะรีเซ็ตจำนวนครั้งการผลิตทุกวันที่หนึ่งของเดือน ก็จะทำกบม่วงได้หนึ่งตัวกบอัลต้าได้สองตัวต่อเดือนนะครับแปดดาวได้สี่ตัวต่อเดือนนะครับซึ่งหลักๆแล้วน่าสนใจก็น่าจะเป็นเนี่ยแหละนะครับกบ อันต้ากับกบม่วงแหละนะครับน่าสนใจ ราคามันพันสี่เท่ากันเลยนะโอ้กบม่วงกับกบอันต้าผมถ้าทำกบม่วงน่าจะดีกว่าเนาะ อืม อันนี้คืออะไรห้องการหลอมนะ คือเราต้องอัพห้องการหลอมมันจะโอกาสได้รับโบนัสการหลอมใช่ไหม โบนัสการหลอมคือยังไงอะ ยังไงโบนัสการหลอม เนี่ยเหรอ คือโบนัสตรงนี้ก็คือเหมือนเราจะได้คืนอะไรอย่างงี้ป่ะ ผมเข้าใจถูกป่ะ เออ แต่แต่ก่อนอื่นเลยคือเราต้องไอ้นี่ป่ะ เราต้องแปรรูปใช่ไหม แปรรูปเป็นลีโอนาร์ดใช่ไหมอ่านี่ ใช่ไหม ผมมีลีโอนาร์ด ผมฟาร์มมาเยอะอยู่นะลีโอนาร์ดฟ้าทุกคน นี่ไง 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 ขึ้นอยู่ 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 นี่ไง ทุกคน เออ นี่ไง กบนะครับ มันเป็นได้เฉพาะกบเนาะ อ่า ได้เฉพาะกบ ได้เฉพาะกบนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาแปลกันเลยดีกว่า ซึ่งการแปลเนี่ย คือถ้าเราอัพตรงเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอทำความเข้าใจก่อน คือถ้าเราอัพเวลตรงเนี้ยให้มันเยอะๆเนี่ย โอกาสได้รับโบนัสการหลอมมันจะมากขึ้นใช่ไหม โบนัสการหลอมมันคืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ เออ อันนี้ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวค่อยหลอม คือผม คือตอนเนี้ยผมกำลังคิดว่ามันแบบ คือถ้าเราแบบอัพอันเนี้ย สมมุติว่าถ้าอัพได้เยอะน่ะ ไอโบนัสการหลอมก็คือมันจะแบบเวลาเรามาย่อยตรงเนี้ย มันก็จะได้เยอะใช่ไหม เออ ได้เยอะมากขึ้น ถ้ามาย่อยตรงเนี้ยได้เยอะมากขึ้น เดี๋ยวเราไปอัพให้มันเวลเยอะๆก่อนแล้วค่อยมาหลอมทีเดียวดีกว่า มันจะได้ประหยัดมากกว่าเนาะ เออ เดี๋ยวผมไปดูคร่าวๆกว่านี้ว่าแบบ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะ สิบสองเองอ่ะ โอ้โห กบสี่ดาว กบห้าดาวนี่ได้เท่าไหร่ ยี่สิบสี่นะครับ อ่า ยี่สิบสี่ กบห้าดาวนะครับ ฟาร์มมาต้องเยอะนะฮะ แล้วก็จะเป็นอะไรนะ อันนี้กบหกดาวเนาะ ได้สามสิบสองเนาะ ว้าว อัลต้าได้ ได้เท่าไหร่ สี่สิบห้านะครับผม อ่า น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวมาดูแปดดาวสิว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ แปดดาวผมมีค่อนข้างเยอะนะ อ่า เจ็ดดาวนี่จัดไปเท่าไหร่ หกสิบสี่ ม่วงนี่จัดไปเก้าสิบนะครับผม อ่า แปดดาว แปดดาวนี่ได้เท่าไหร่เอ่ย แปดดาวอยู่ไหนลูกเอ้ยเฮ้ยนี่ไง อุ้ย แปดดาวได้ร้อยยี่สิบอ่ะ ทุกคนคิดดูดิ แล้วผมมีอย่างเยอะนะฮะ เนี่ย มีต้องกี่ตัว รู้ว่าเยอะอะนะครับ แปดดาว แต่ผมยังไม่หลอมตอนนี้หรอก เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะต้องไปอัพห้องหลอมป่ะให้มันได้ไอ้ตรงเนี้ยเยอะขึ้นน่ะเนาะ อย่าไปกดแปรรูปนะเป็นเรื่องเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับผม เยอะอะจริง คือแปดดาวมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมว่าน่าจะใช้ได้นะครับ นี่ไง อ่ะ อุ้ย สี่พันห้า ถือว่าได้อยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ใครมีข้อมูลก็บอกกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ว่า เอ้ย มันเอาไปทำอะไรนะ ไอ้โบนัสการหลอมตรงเนี้ย ใช่อย่างที่ผมคิดไหมว่าถ้าเราอัพเวลเยอะๆอะ ไอ้โบนัสการที่เราแปลตรงเนี้ยมันจะได้มากขึ้น อ่า ใช่ที่ผมคิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องลึกลับกันหน่อยซิว่ามันจะได้อะไรเอ่ย โอ้ย ต่อ ลุยต่อเลยนะครับ เอากบห้าดาว เอาไว้ย่อยนะฮะ <laughs> เล็กๆน้อยๆก็เก็บไว้ มันเป็นแร่อันแรกเนาะ แร่อันแรกมันหาง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็จัดไปนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้โหไม่ออกด้วยไง เออมันมันทำให้แบบเออมันผมเอาแบบน่าเก็บไงน่าเก็บน่าเก็บโอ้โหไม่ออกไม่ออกเลยออกหน่อยเออสวยแม่ อ่ะอันนี้ผมไม่เอาแล้วกันเนาะเอาแค่เราต้องการแค่กบม่วงนะฮะเนาะมันย่อยมันย่อยได้เฉพาะกบฟ้าเนาะใช่ไหมแล้วก็กบ เออกบอัลต้าขึ้นไปมันย่อยได้แล้วก็เลียวนาร์ดแปดดาวม่วงก็ย่อยได้เนาะ ย่อยได้เฉพาะเลียวนาร์ดขึ้นไปนะครับเออเลียวนาร์ดเลียวนาร์ด อี เอ็ก พี นี่ไม่ได้เนาะเอ้ยมันไม่ใช่ดิมันย่อยได้เลียวนาร์ดทุกทุกอันเลยเนาะทั้งหกตั้งแต่กี่ดาวมันได้หมดเลยนะครับ เออ อ๋อนี่ไง หลอมเลียวนาร์ดที่ต้องการ อ๋ออุ้ยมันได้สองชิ้นเลยทุกคนก็คือ อ๋อก็คือนี่เราเราหลอมเนี่ยครบห้าครั้งนะครับหลอมก็คือเหมือนไปทำตรงนี้ปะใช่ไหม หลอมผมเข้าใจถูกปะ อ๋อนี่ไงห้องห้องทดลองแล้วห้องทดลองการหลอมเหรอ ก็คือหลอมก็คือตรงนี้ใช่ไหม อันนี้คือหลอม ห้าครั้ง อ่ะหลอมห้าครั้งและอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือสำเร็จก็คือเราหลอมแล้วเราก็ได้กบมามันก็จะสำเร็จใช่ไหมมันก็จะนับเป็นหนึ่งครั้ง อ่ะใช่ไหมก็เท่ากับเราจะได้อ่ากบดาวอัลต้าอีกสองตัวนะครับดีนะหรือว่าดีนะครับดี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 อันนี้ดีเลยนะครับเพราะว่า ตอนแรก ไอ ดี เนี่ยผมกะว่าจะปั้นเลมนะครับ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี หลักของผมนะครับผมกะว่าจะปั้น เลมเป็นสองร้อยสี่สิบนะครับแต่ด้วยความที่แบบว่า ไม่ใช่ hyper นะฮะ ด้วยความที่แบบว่าผมผมมองว่าแบบมันอีกไม่กี่วันละมันจะขึ้นอัปเดตใหม่ละโคลาโบน่านะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเก็บไปสักสี่สิบตัวนะครับไว้เจอกันโคลาโบน่าเนี่ยลองเปิดหาดูถ้ามันออกมาสองตัวเราจะปั้น max กันสองตัวเลยนะครับสำหรับโคลาโบนะกำลังคิดอยู่ว่าถ้ามันดีก็จะปั้นแต่ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาปั้นทีหลังละกันเนาะเพราะว่าผมว่าเราเล่นรอดีกว่าอย่าไปรีบเลยนะครับผมอ่าโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรอ่ะน่าจะมีแค่นี้เนาะแล้วก็เรื่องระบบ saving นะครับเข้ามาก็เป็นระบบหลอมนิดหน่อยใช่ไหมอืมก็น่าจะมีเท่านี้นะครับน่าจะมีเท่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเดี๋ยวผมขอไปอัพเวลไอ้ตรงไอ้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะมาดูก่อนว่าเออมันมันน่าจะได้สักยี่สิบมั้ง เวลประมาณตันยี่สิบป่ะเนี่ยเท่ากับพวกนี้ปะเออเนี่ยน่าจะพอๆกันแหละมั้งนะไว้เจอกันนะครับคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผมคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ